ำไมคะ
เออเล่นแบบ
อืม
คงจะ เสียงนี้ ยังพ่อพอเวียน
ทำไมอ่ะเอลิสอาเฮียโกรธเอลิสเหรอคะ
ค่ะ
เรื่องอะไรอะคะ โกรธกันเรื่องอะไร
กดเรื่องกดเรื่องที่ประลองกันอะ
ประลองยังไงอะคะ
ประลองแบบลิไม่อยากประลองกับเฮียเสร็จแล้วเฮียก็โกรธเดลิเลยอะ
แล้วนี่ทำไงอะคะพอเฮียโกรธแล้ว
แล้วก็มาหามาม่าลิมาบอกมาม่า
เหรอคะแล้วลิได้ไปง้ออาเฮียหรือยังคะ
นะ
และเอลิได้ไปง้ออาเฮียหรือยังคะ
งอคืออะไร
ง้อคือขอโทษอะค่ะง้อยัง
งอแล้วค่ะ
ง้อยังไงอะคะ
ลิขอโทษจริงๆลิไม่ได้ตั้งใจที่ลิไม่ได้ประลองกับเฮีย
แล้วอาเฮียทำไงคะ
เฮียก็ พูดไม่ได้ครับเลยเฮียพูดคาแทน
พูดเลยนะ
แทน เฮียพูดคา
ค่ะ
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 เฮียพูดขาแทนอะ
แล้วเฮียหายโกรธหรือเปล่าคะ
อาเฮีย
คะ
หายโกรธจังเนี่ย
หายแล้วค่ะ
หายละ
สบายใจยัง
สบายใจแล้ว
อุ้ย บายบายกันค่ะ บ๊ายบายก่อนนอนต้องพูดว่าอะไรคะ
หนึ่งหกสามสองหนึ่งสี่สองห้าหกสามหนึ่งสี่สองห้าหกสามถูก
เราจะเล่นอะไรดีล่ะ
หกสามห้าหนึ่งสองสี่หกสาม
มา
ค่ะ
ห้าหนึ่งสองสี่
เล่นนี้แป๊บเดียวได้ไหม
สามสี่ สามหนึ่งสี่หกห้าสอง
เล่นอีกแล้วเหรอ
สามหนึ่งสี่หกห้าสอง
อันนี้ไงสีอ่ะ
อ๋ออันนี้คนละเล่มใช่ไหม
สองห้าหกสามสี่หนึ่ง
นี่คนละเล่นใช่อันนี้ไม่
โอเค
white green red
สองห้าหกสามสี่หนึ่ง
อันนี้จะเป็น ตัวแบบ
ห้าสองสาม
white green red
สี่หนึ่งหกถูก
yellow blue
สี่หกหนึ่งสาม
แล้ว
สองสามห้า
แล้วก็ black แล้วก็
โอ้ยถูกอีกอะมะ
ถูกหมดเลยไหม
อ่า
ค่ะไม่ได้เล่นนานนะใช่ไหม
อือฮึ
ว้าว